เล็กหน่อยผมมันมักตัวนั้น
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อบ่หาบ่ได้กิน Channel บ่หาบ่ได้กิน แฟนเพจ กับ Facebook ถนอมบัตรพินิจครับ
คนพอดีพอเลยครับ
บรรยากาศ กินข้าวปลาครับอยู่ไฮ่อยู่นาอู้มื้อนี้มา
มาได้ขอเอาตัวนี้เลย
สวนหน้านพล
จะไปบัน
อู้บ้านหลักเขตครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อบรรยากาศบ้านๆครับ
จนบ่ได้ยุ่ม ไปกินก็ได้จังไหนสิว่าอ้าออกตอนยาม
ยาอีหยังก่อนนี่
กินมาเรียด
ยาหยังก่อน
ยังก่อพ่อ
อย่าตี
ยาตี ยาซื้อมัน
สินบ่ หยังก่อนซื้อมันหยังก่อน
สินบ่ฮีตีบ่ยุ่ม สินบ่ฮี
สินบ่ฮีตีบ่ยุ่ม
ตีบ่ยุ่มนี่พี่น้องนี่เด้อเนี่ย
โอ้ยนี่ <laughs> สินบ่ฮีตีบ่ยุ่ม
เออ เออติดตามเด้อนี่ติดตามอันเพจนี่เด้อนี่บ่หาบ่ได้กิน Channel นี่
<laughs> ยาดี บ่ได้กิน เออ มากินข้าวปลาพี่น้องมากินข้าวปลา
หีหัก
เออ
ต้มนี่บ่อยากบ่พอกันย่างบ่ได้ดอกน้อยๆนะย่างจังไดก็บ่ได้ เพราะว่าต้มสดซะเอาแบบบ่เผ็ด
เออต้มมันยังสิทั่วกันตีมันน้อยๆ
มันจะทัวกันแม่นแม่นค่ะ
นะจ๊ะ นี่
เอาที่หน้าปลาล่ะกินตัวนี้ได้ก็ต้มไปอีก
เออ
ตัวนี้เอาซุป
พี่น้องมาดู
ประกอบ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 มีอะไรนี่เขาใส่แล้วเขาใส่แล้วประกอบ
นั่นเนี่ยประกอบ ประกอบก็มีประขามก็มีอยู่หั่น
เขาใส่แล้วเรียบร้อย
เฮ้ย มึงเหรอดิ้นดุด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 เอ้ย
ของแท้ของแท้
พี่มือไปตะกาศเด้อเอาเด้อ
ของแท้ครับของแท้
อืม
แท้ของแท้
ขัวจีนขัวจีน
สิบคนละ
เฮ้ย ต้มปลาพี่น้อง สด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  อยู่อยู่ไทยอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง เออ เซฟเซฟนี่เซฟเฮา เออ เซฟต่างประเทศ เด็กใส่เอิด ใส่เอิด อ่ะ พี่โน่มันจะแท่งอะไรอยู่บ่ <laughs> เอ้ยเอาเดี๋ยวใส่ ใส่กับเมนูอย่างนี้นี่ อาหารเมนูอย่างนี้
ฮะ
ยังก่อนนี่
ไก่
ตำ
ย่ำย่ำสายบัวครับย่ำสายบัว
ยำสายบัว
ย่ำสายบัว
ดาวสายบัวแดงนี่ยำยำบัวแดง
สายบัวแดง
ยำบัวแดง
มายังก่อนมายังก่อน
เสกหนังเขาท่อ
บกบก
เด็กหนังก็ทอง
บกก็มี ใส่บัวก็มี
หลายๆต้องทายมาสอนหมอต้ม
ยิงกับป้ายิงกับป้า
มามาเอาอย่าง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 
ของแถมมีน้ำ
เด้อเขายิงกับป้าด้วยนี่ขาดบ่ได้เด้ มาทำกัน เนื้อหมูมันแพงพี่น้องกินเนื้อง่วยละเออ
ว่ามันอย่างนี้มันเป็นจะแสบ เอ้ย แสบอยู่
ยิงกับป้ายิงกับป้า อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าครับ บ่หาบ่ได้กิน เออ จุ่มเขายังมองเลยล่ะ
แต่แรกกันกินแล้วมันก็ยุ่มจัง
ฮะ
ยุ่มเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
เมื่ออ่อนเลยว่ะเหี้ยนี่โอ้ย
เมื่อเริ่มอ่อน
วันนี้
อันนี้
ฮักน้องก็ต้องห่มผ้า
ข้างนอกบ่ต้องห่มผ้าก้อยปลาซิว ข้างนอกบ่ต้องห่มผ้า
เออต้องห่มผ้า
เอ้ย
หักน้องมอมห่มผ้ามาตอนนั้น
ข้างนอกบ่ต้องห่มผ้า
จับของมาอยู่เลยล่ะ
ก้อยปลาซิวครับ
นี่น่าค่ะนี่น่านี่แล้วยายพ่น
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาจิงกับป้าครับ
ต้มนั่นนี่เถอะ
เพิ่นเป็นพอเนี่ยได้เท่ากับเสือ
อุ้ยต้มปลาได้หามาพี่น้อง ต้มปลาได้หามาพุ่นน่ะ เอ้ย
วางไว้ตรงนี้ลูกมาให้หนูเขาวางเด้อดี
<laughs> ย่างล่มนี่ได้เรื่องเลยเด้อนี่
ยังจะไม่หักแล้ว
ผักหอมใส่ละบ่ผักหอมใส่ละบ่
มาละค่ะ มีคุณค่าขนาดบักเอิด
ซิมซิมไปซิม
แผนกซิม ไฟซิม
ไปซิมไปหรือไม่ยังใส่แต่สุรสนะครับ
เออเออ ที่ไหน ฮะ
สุดยอด
สุดยอดกันไอ้ละสุดยอดมั้ง โอ้ ตัวไง <laughs> ตัวไงใส่พี่น้องมึงดูพี่น้องสุกแล้วบ่ ใส่เบิ่ง โอ้สุกมันสุกใหม่บ่เนาะพี่ทั้งมือก็มีสองมือสองตีนโอ้นายพี่โน่ไหนนี่ นุดโอ้
มาเอาไปกินไปกินน้ำกัน
อร่อยไหม อร่อย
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 กำลังปรุง กำลังปรุง
อันนี้ต้องไฟต่ำก็มี
ก็
ไฟต่ำแผนกต่ำ
แผนกตำแผนก
อันนี้ก็มันนี่ต้ม
อันนี้แผนก
ไปแล้วหม้อนึงยังอีกหม้อนึง
ไอ้
คือจานไว้มันจะเย็น
อ่ะ ใช่
กินที่มุมนี่นะ
ครับพี่น้องเว้นจานบินมาเบิ่งอยู่หัวผู้พี่ย่าเด้อครับเด้อ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งเริ่มแล้ว
ก้อยเต็มก้อยเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เต้นกุ้งเต้น
นี่ได้ครับพี่น้องมีจานบินครับเกิดขึ้น
ไม่รู้นะกาย
โอ้ยหมอได้กิน
แผนกไฟ
หัวเพิ่น
ไฟแพงกับแพงงู
กลัวว่ะสงสัยยังว่ะ ญาติมันอ่ะบ่
กินเลย
อืมพี่น้องคำใหญ่
เอาไปตองเฮ็ดบวงเด้อ เอาเอาใบอันนี้ล่ะ
สามวงพี่น้องสามวง สี่วง อืมพี่โนเนี่ยพระเอกช่องบ่หาบ่ได้กินได้นี่ ในการผลิต จานยานบินนี่ละพระเอกผลิตยานบินไรคนขับเป็นบ่พี่โน ไอ้มึงกันนะ นี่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 ละคนนี้ละ โอ้ยน้ำตะบะหุ่งใหญ่สดๆพี่น้อง
น้ำน้ำน้ำทางนี่น้ำแห้งแล้วนะ
เฮ้ย บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง
ครับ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 
บรรยากาศลูกทุ่งพี่น้อง คุณนะ
แม่สักหน่อยนะ
อืมหดพญาฮิตไปเลย คุณนะเอ้ย พี่น้องเอ้ย อืมเจียวเจ้าเจียวเจ้า อุ้ย เอาไปเอาไปนะครับ ได้กินตัวไหนนี่มันหลายแห้งแต่แซ่บอยู่
ทุกอย่าง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันมันมัน
แซ่บแล้ว
เฮ้ย
นี่ครับหักน้องบ่ทำลายนี่
อืมนี่ ยังก่อนข้างนอกมาทำไรเท่าไหร่
หักน้องบ่ทำลายฮะก้อยปลาซิว
นี่โอ้ก่อนมาสิ อืมเบิ่งสอนเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นน่ะ สอนไม่ได้ตื้อพระโบสถ์โพดแต่โอ้ย
หาบ่ต้องงมเลยบ่
เขาปล่อยสดน้ำเนื้อนี่กันสอนตัวนี้เด้อนี่สดตัวนี้โบ๊กบาเลยนี่
โอ้เจ้าจานให้หน่อยจานให้หน่อย
เอาหางมาโยนน่ะก็ได้เพื่อน
ให้เด็กๆก่อน
เออ
มันหนาวมันมันร้อนแล้วกัน
อุ้ย เพิ่นน่ะ
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลย แล้วเบิ่งตัวนี้ยังนี่พี่น้อง คันบ่ได้ตัวนี้ก็บ่ม่วนบ่ซื่นเด้อนี่อุ้ยเพิ่นน่ะ
มีมีหลายอย่างเลยครับ
อืมยังก็ซื้อมันซื้อยังก่อนนี่ ซื้อยังก่อน
เราหนีหัก
เอ้
โดไม่รู้ล้มเดี๋ยวไม่รู้ล้ม
บ่บ่แม่น
เราไม่รู้ลูก
ลบมันรู้ๆกว่า
เต่าตกเตียง
เออ สี่วงสี่วงพี่น้อง
นะมาแสบมาหนัวแท้
อุ้ยกับเขาวมึงติล่ะ
เอาไปทางผู้นี้แม่ต้ม
บ่หาบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ชนกันเลยครับ
อ่า
บ่หาบ่ได้กินครับ
ทั้งไลฟ์สดทั้งช่องบ่หาบ่ได้กินพี่น้องเอ้า โอ้มื้อนี้ เออ ยูทูบเบอร์มาหลายมื้อนี้ยูทูบเบอร์มาหลายอืมมีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลย
ผักกระโดนค่ะ
อืม
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
อันนี้คือเอาจอแต่โอ้ย
แซ่บอีหลีค่ะ
พวกนี้คือเอาจอแต่พวกนี้
ค่ะย่านย่านอ้วนค่ะบ่กินหลายค่ะ
นี่โอ้
โดนไปอยู่ผ้าไผขอแน่
อย่าด้วย <laughs> พูด
กระโดด
เออ
ย่านอ้วน อันนี้มันพัก
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อบ่หาบ่ได้กิน Channal บ่หาบ่ได้กิน แฟนเพจ กับ เฟซบุ๊ก ถนอมพัฒน์พินิจครับ บรรยากาศ กินข้าวปลาครับอยู่ไฮ่อยู่นาอู้มื้อนี้มา สวนหน้านาพ่น อู้บ้านหลักเขตครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อบรรยากาศบ้านๆครับ